มีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิม อยากจะขอให้เธอได้พูดฉันนี้ บอกกับฉันว่าใจจะคิดฉันนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า ทำไมเธอฉันใจร้าย เธอรู้ไหมว่าฉันเป็นคนคิดมาก ทำให้ใจฉันวุ่นวาย เป็นแบบนี้แล้วใครจะรับผิดชอบ อยากจะบอกให้เธอรู้ ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญา ว่าจะจะไม่ทำให้ฉันต้องร้องไห้ ก็ความรักของเรายังดีใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิม อยากจะขอให้เธอได้พูดฉันนี้ บอกกับฉันว่าใจจะคิดฉันนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า ก็ความรักของเรายังดีใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิม อยากจะขอให้เธอได้พูดฉันนี้ บอกกับฉันว่าใจจะคิดฉันนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า
ขอบคุณค่ะ โอ้ ชาวลาดลีเป็นไง ชาวลาดลี <laughs> สวัสดีค่ะจำแมทได้หรือเปล่าคะจากแหม่มแก้มแดงนะคะ โอ้ตื่นเต้นจังเลย มาครั้งแรกค่ะ มาลาดลีครั้งแรก เป็นไงบ้างคะร้อนไหมคะ สู้ๆนะคะ เดี๋ยวต่อไปพบกับนัทณัฐรัตน์ค่ะ
ฉันยังเป็นคนที่รักเธอหมดใจ ฉันยังได้แต่คิดถึงเธอเรื่อยไป ฉันยังดูรูปถ่ายที่เราชิดไกล อยู่ทุกวัน ฉันยังรอคอยเธอนั้นกลับมา ฉันยังกับปฏิทินทุกคืนวัน เพราะคำเดียวระยะทางที่มาขวางกัน เราไว้ ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ให้ไปถามเธอดู อยากจะรู้ในความเป็นไป เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีอยู่หรือเปล่า เธอยังจำเรื่องราวในวันวานได้หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียว รอฉันแค่คนเดียว เธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม เธอยังคิดถึงฉันทุกเวลาอยู่หรือเปล่า เธอยังดูรูปเราใบเดิมๆอยู่หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียว รอฉันแค่คนเดียว เธอยังรักกันเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอก ให้รู้ที เฮ้ยเรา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 ขอสัมภาษณ์ด้วย เราเพิ่งลงมาเนี่ย
อ่าอ่าได้ได้เพิ่งลงมานะคะโอ้โหเพลงคิดมากสุดยอดมากชาวโพธารามแบบโยกกันมันมากๆอ่ะ
ครับ ใช่ครับยังยังหอบอยู่เลยครับ ยังหอบอยู่เลย
ค่ะก็เอ่อคอนเสิร์ตจบไปแล้วนะคะทุกคนสนุกสนานก็เราสองคนอยากจะฝากเรื่องยาเสพติดกันอ่านะฝากหน่อย
อ๋อใช่ครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญครับ ผมขอผมว่าทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่ายาเสพติดเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ แต่เอาเอางี้ดีกว่าเพื่อนึกภาพออกนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเคยอกหักเคยอกหักป่ะ
เคยเคย
เคยแล้วแล้วมันก็เจ็บปวดทรมานใช่ป่ะ จะสงสัยว่ามันเกี่ยวอะไรกับยาเสพติดเกี่ยวครับเพราะว่าจริงๆแล้วเลิกยาเสพติดอ่ะมันเลิกกว่ายะเลิกกับแฟน
อ่า
มันยากกว่าเลิกกับแฟนประมาณ
อ่า อ่าอ่า
สักห้าสิบเท่าอะครับเท่าที่ผมเคยอ่านมานะครับ
โอ้โห
คือมันมันเป็นอะไรที่แบบเออเราเราจะฟังก์ชันในระดับที่แบบต่ำกว่ามาตรฐานเยอะครับ เราจะจะรู้สึกจะอาเจียน จะรู้สึกเป็นไข้ จะรู้สึกเหมือนป่วย ไม่มีสมาธิในการทำงานแบบเออคือเป็นอะไรที่แบบทรมานจริงๆครับ
ทรมานมากๆใช่มันเป็นสิ่งไม่ดีนะคะเราเยาวชนรุ่นใหม่ต้องห่างไกลยาเสพติดนะคะ
เพราะฉะนั้นก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับมันครับ
ช่วงหน้านะครับพลาดไม่ได้นะครับใครเป็นแฟนละครขุนศึก
และบ่วงค่ะ
ช่วงหน้านะครับมีคุณตุ้ยเกียรติกมลราชคานะฮะและมีน้องเอสเตอร์นะฮะใครที่จำได้ที่เล่นคู่กับคุณโป๊ปในบ่วง
ใช่ค่ะ
วันนี้มาร้องเพลงให้เราฟังสักครู่หลังโฆษณาครับ
เหมือนเช่นเคยครับสำหรับแฟนๆช่อง สาม ที่เข้ามาร่วมสนุก แสดงความคิดเห็นผ่านตู้ปนสามที่จังหวัดราชบุรีที่ผ่านมา บรรดาแฟนๆของช่อง สาม ได้มาให้การต้อนรับกันอย่างล้นหลาม และที่สำคัญต้องขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่ได้ร่วมแสดงความคิดเห็นมานะครับ และทางทีมงานได้คัดเลือกผู้โชคดีที่ได้รับเสื้อสวยๆมา ห้า ท่านดังนี้ และครั้งหน้าเราจะสัญจรไปที่จังหวัดนครนายกในวันศุกร์ที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้ ณ สนามโรงเรียนนครนายกวิทยาคม อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก อย่าลืมมาชมกันเยอะๆนะครับ
เธออยู่ไหน จะมองทางใดก็ คิดถึงเธอ
ฉันเป็นอะไรไม่รู้ ยังใจไม่ค่อยอยู่ อู้แปลกจริงๆ อู้คิดถึงเธออีกแล้วแปลกจริงคิดถึงเธอจัง
จังหวัดนครนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายกร่วมกับช่อง สาม ขอเชิญชมคอนเสิร์ตสุดอลังการทีวีสามสัญจรในโครงการชาวนครนายกรวมใจต้านภัยยาเสพติดพบตุ้ยกิจกมลกิกดนัยโดนัทมนัสนันเนยโชติกานิวเคลียร์เอสเธอร์ณัฐรัตน์ก๊อตจิรายุและอลิสอภัสนันกรี๊ดกับศิลปินสุดฮอตปนัดดาเรืองวุฒิปราโมทปาทานกี เอ เอฟ และลูกทุ่งสาวสวยหลิวอาจริยาหากันสุดๆกับตลกคณะบอลเชิญยิ้มพิธีกรวิบูลย์โบ๊ทจอนนี่ซีฉัตรประวีและกบพิมลรัตน์ศุกร์ที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้ สี่โมงเย็นเป็นต้นไปณสนามโรงเรียนนครนายกวิทยาคมอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกงานนี้ชมฟรี
ของโปรดของห่วงคือเธอเท่านั้น
เธอที่ฉันคุ้นเคยมานาน
มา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 ให้ฉันกิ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 นมีเธอเท่านั้นไม่เคยเปลี่ยนไป
รสชาตินี้ถูกใจเหลือเกิน
แล้วมามารสไหนรสโปรดของคุณ มาม่าอร่อย
สีแห่งความล้ำค่า สีแห่งแรงปรารถนา ดีแคชทุกสีผมเป็นจริงได้ พร้อมให้ผมนุ่มลื่นเงางาม ที่ซาลอนใกล้บ้านคุณ ดีแคช
ที่ไหนเมื่อไหร่ลมหายใจก็สดชื่น มั่นใจเช้าจรดเย็น กับ Darlie Double Action ด้วย สอง พลังมิ้นท์ที่ให้ความหอมสดชื่นยาวนาน สดชื่น มั่นใจเช้าจรดเย็นทุกวัน Darlie Double Action
เอฟ สาม แฟนคลับแมกกาซีนนิตยสารพันธุ์แท้สำหรับแฟนคลับดาราฉบับแรกและฉบับเดียวของประเทศไทยครบเรื่องเด็ดเข้มข้นทุกหน้านี่แหละคู่มือแฟนคลับของแท้สมัครสมาชิก ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ ต่อ หนึ่งศูนย์หก
ขยับแขนขยับขาเก่งจัง เปลี่ยนผ้าอ้อมยังไม่หยุดเลย ต้องใช้ MamyPoko Pants ไซส์ S สวมง่ายง่ายๆแค่หนึ่ง สอง ดึงขึ้นกระชับพอดี
ถูกใจเลย
ไซส์ S
ไหน ใครว่าเอาอยู่ อย่างเนี้ยต้องเป็ดโปร ช่วยขจัดคราบปราบเชื้อร้าย สะอาด มั่นใจได้ ใครเอาไม่อยู่บอกเป็ด
โค้ง วางเท้าดีไม่โค้งเลย
เล็กมันเตะไง
หนูว่ากำแพงมันใกล้ไปหรือเปล่า
สนับสนุนเขาเถอะครับเขาอาจจะเป็นนักกีฬาทีมชาติก็ได้แกรนด์สปอร์ตผู้สนับสนุนคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยอย่างเป็นทางการ
อร่อย อร่อย อร่อยแปดสามสิบห้าทำพร้อมๆกับปรีดค่ะข้าวซอยไก่สูตรต้นตำรับทานในวันเสาร์นี้เลยล่ะค่ะ
เปรี้ยวปากอาทิตย์นี้พบกับตุ้ย เอ เอฟ สาม ผมจะพาไปเช็คอินความอร่อยครับแถวย่านหลังสวนครับกับร้านอาหารบะหมี่อัศวินแล้วก็ร้านอาหารโมเดิร์นไทยครับ
และดับร้อนกันด้วยไอศครีมที่ทำจากไนโตรเจน แปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีห้ามพลาดนะคะ
น้องๆที่มาวันนี้เนี่ยนะครับ
เป็นยังไงคะ
ผมดูแล้วมีราศีทุกคนเลย
ดูจากดวงของยูมิโกะแล้วเขาจะต้องมาแรง
ใช่คือน้องพรีมอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออดูมีราศีอะไรอย่างนี้
นี่
ช่วงที่สี่สนับสนุนโดย ใหม่แป้งเด็กแคร์เวรี่เบอรี่ ผลิตภัณฑ์ตราสิงห์
ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับมากับเทปบันทึกภาพคอนเสิร์ตทีวีสามสัญจรที่จังหวัดราชบุรีนะครับ
เรามีชื่อว่าราชบุรีร่วมใจต้านภัยยาเสพติดนะครับสำหรับวันนี้เราไปทุกที่เราก็จะไปรณรงค์กันเพื่อที่จะให้ต่อต้านยาเสพติดกันเพื่อให้ยาเสพติดนั้นออกไปจากพื้นที่และเป็นพื้นที่สีขาว
ถูกต้อง
นะครับหันมาเล่นกีฬากันดีกว่ารักชีวิตรักตัวเองอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเด็ดขาดครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยพวกนี้บนเวทีจัดแบบ ขนพองสยองเกล้าอ่ะเป็นไง
หนังผีอะ
หนังผี
หนังผีเลย
ละครที่ฮอตฮิตที่สุดในตอนนี้ช่องสาม
อ๋อนี่คุณกำลังจะเข้าสตาร์คอนเสิร์ตแต่ว่างั้น
ถูกต้อง
ใครล่ะหนังผีตอนนี้ก็ต้องบ่วง
บ่วง แต่วันนี้น้องนุ่นมาไม่ได้เพราะว่าชาวราชบุรีบอกว่าน่ากลัวมากผมก็เลยจัดน้องน่ารักมาเลยน้องเอสเธอร์
อ๋อที่เล่นกับคุณโป๊ปนี่
เล่นคู่กับโป๊ปฮะ
ใช่ไหม
แต่เป็นละครผีที่น่ากลัวที่สุดในตอนนี้คือบ่วง
ครับ
หลังจากนั้นครับพอเราดูผีเสร็จแล้วต้องปลุกใจรักชาติให้ฮึกเหิม
ไปเจอตุ้ยกันเลยดีกว่ากับขุนศึกนะครับเขาชื่ออะไรนะ
เกียรติกมลล่านกกระทา
ไม่ใช่
เกียรติกมล
ล่าทานะครับน้องตุ้ยเอฟเชิญชมครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็ยืนอยู่กับพี่ตุ้ยนะคะจากละครเรื่องขุนศึกและน้องเอสเตอร์นะคะจากละครเรื่องบ่วงตอนนี้เป็นละครที่กำลังฮิตมากๆเลยตอนนี้นะคะครั้งแรกกับการมาราชบุรีหรือเปล่าคะพี่ตุ้ย
หลายครั้งแล้วครับแล้วก็เตรียมเพลงในอัลบั้มมาด้วยครับ I Miss You ครับผมก็มาโปรโมทขุนศึกด้วยกำลัง on air แล้วครับผมครับผม
แล้ววันนี้ก็จะมาร้องเพลง I Miss You
ใช่ครับผม
เออ I Miss You ใครคะ
ครับผมว้ายเป็นอัลบั้มเป็นอัลบั้ม
โอเคอ่ะน้องเอสเตอร์ค่ะครั้งแรก
ค่ะ ใช่ค่ะครั้งแรกที่มาราชบุรีก็ตื่นเต้นมากใช่ค่ะก็วันนี้มาร้องเพลงโอ้ของปามี่ค่ะ
โอ้ของปามี่ใช่ไหมคะโอเคค่ะทีนี้อยากให้พี่ตุ้ยกับน้องนะคะฝากถึงเยาวชนทางบ้านค่ะให้ห่างไกลยาเสพติดค่ะ
ครับผมเหมือนเดิมครับกับทุกจังหวัดที่ได้ไปนะฮะก็ฝากวัยรุ่นคนไทยไว้ด้วยฮะว่าห่างไกลยาเสพติดหาสิ่งดีๆทำแทนที่เราจะไปติดยาเสพติดดีกว่าครับ
เอสเตอร์ค่ะ
ค่ะก็เราเอาเวลาว่างนะคะไปเล่นกีฬาหรือว่าทำอะไรทำในสิ่งที่ตนเองชอบค่ะค่ะ
โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปชมน้องๆเอสเตอร์กับพี่ตุ้ยนะคะบนเวทีกันต่อเลยค่ะ
สวัสดีครับ เอาขอเสียงชาวโพธารามหน่อยเร็ว ด้านหลังเฮ้ย นี่เราไม่เจอกันมานานเท่าไหร่ จากครั้งที่เราต้องไกลห่างวันนั้น ฉันจำได้ดี ภาพเวลาที่เรามีด้วยกันวันเหล่านั้น ทำให้ฉันได้รู้เหมือนว่าลมหายใจที่มีอยู่เริ่มน้อยลง เหมือนว่าใจฉันยังงงงงเมื่อเธอหายไป คิดว่าการไม่มีเธอมันคงไม่เป็นไร แต่แล้วฉันก็เข้าใจผิดสุดท้ายฉันเองที่คิดผิดตอนนี้รู้เลยหมดหัวใจ คิดถึงเธอ เธออยู่ไหน จะมองทางใดก็ คิดถึงเธอ นานเพียงใดก็ รอเธออยู่เสมอไม่พบเธอ ไม่พบเธอ เหมือนจะขาดใจ ยิ่งนานเท่าไรที่เราไม่ได้เจอ ยิ่งย้ำไม่รู้ว่ารักเธอแค่ไหน โลกที่ไม่หยุดหมุน ทำให้คืนและวันเปลี่ยนผ่านไปแค่ไหน แต่ไม่อาจเปลี่ยนใจฉัน เหมือนว่าลมหายใจที่มีอยู่เริ่มน้อยลง เหมือนว่าใจฉันยังงงงงเมื่อเธอหายไป คิดว่าการไม่มีเธอมันคงไม่เป็นไร แต่แล้วฉันก็เข้าใจผิดสุดท้ายฉันเองที่คิดผิดตอนนี้รู้เลยหมดหัวใจ คิดถึงเธอ เธออยู่ไหน จะมองทางไหนก็ คิดถึงเธอ นานเพียงใดก็ รอเธออยู่เสมอ ไม่พบเธอ ไม่พบเธอ เหมือนจะขาดใจ โอเค เอาเจอหน่อยฮะตรงกลางนะฮะ สวัสดีครับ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  โอ้สาวโพธารามสาวโพธารามสวัสดีครับสวัสดีครับ เธออยู่ไหน จะมองเธอได้ก็ คิดถึงเธอ นานเพียงใดก็ รอเธออยู่เสมอไม่พบเธอ ไม่พบเธอ เหมือนจะขาดใจ เธออยู่ไหน จะมองเธอได้ก็ขอบคุณครับคิดถึงเธอ นานเพียงใดก็ รอเธออยู่เสมอไม่พบเธอ ไม่พบเธอ เหมือนจะขาดใจ ไม่พบเธอ เหมือนจะขาดใจ ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีอย่างเป็นทางการนะฮะชาวโพธารามทุกๆท่านด้วยนะฮะวันนี้ดีใจมากครับได้ มาร้องเพลงถึงจังหวัดราชบุรีนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับกับละครนะฮะขุนศึกนะฮะก็ติดตามกันได้นะครับผมแล้วก็ฝากเรื่องยาเสพติดครับวัยรุ่นห่างไกลยาเสพติดนะฮะอย่าเพิ่งไปไหนฮะยังมีครับให้ขอเสียงให้ศิลปินคนต่อไปเลยดีกว่าครับเฮ้
สวัสดีค่ะ
เธอ เธออีกแล้ว ที่มารบมากวนหัวใจ จะไปไหนเจอใครมากมายทำไมมันมองหาแต่เธอ ไม่อยู่ อยู่ที่ไหน ใจดวงนี้ยังคงละเมอ หลับตาฝันก็ยังพบเธอ ก็มีแต่เธอ oh oh ฉันเป็นอะไรไม่รู้ ยังใจไม่ค่อยอยู่ อู้แปลกจริงๆ อู้คิดถึงเธออีกแล้ว แปลกจริงคิดถึงเธอจัง เรื่องอื่นไม่เคยสน ไม่อยากรู้เรื่องคนทั่วไป อยากจะรู้เรื่องเธอนั่นไง จะทำยังไง โอ้โอ้ฉันเป็นอะไรไม่รู้ ยังใจไม่ค่อยอยู่ อู้แปลกจริงๆ อู้คิดถึงเธออีกแล้วแปลกจริงคิดถึงเธอจัง ฉันเป็นอะไรไม่รู้ ยังใจไม่ค่อยอยู่ อู้แปลกจริงๆ อู้คิดถึงเธออีกแล้วแปลกจริงคิดถึงเธอจัง ฉันเป็นอะไรไม่รู้ ยังใจไม่ค่อยอยู่ อู้แปลกจริงๆ อู้คิดถึงเธออีกแล้วแปลกจริงคิดถึงเธอจัง ฉันเป็นอะไรไม่รู้ ยังใจไม่ค่อยอยู่ อู้แปลกจริงๆ อู้คิดถึงเธออีกแล้วแปลกจริงคิดถึงเธอจัง อู้คิดถึงเธออีกแล้วแปลกจริงคิดถึงเธอจัง
เอาละครับและช่วงนี้ก็จะเป็นเวลาของแฟนๆช่องสามนะครับที่จังหวัดราชบุรีอำเภอโพธารามดูซิว่าใครจะเป็นผู้โชคดี แล้ว
กับพระเอก
เราจะมีอะไรนะ
ภาพยนตร์ที่เรียกว่าโด่งดังมาก จากบ่วงไปแล้วขุนศึกมาแล้ว
ครับ
เวลาในขวดแก้วซะหน่อยเป็นไง
มีด้วยเหรอช่วงนี้เวลาในขวดแก้ว
นาริเบศจินปิ่นเพชร
อ๋อคุณโก้นั่นเองจะออกไปมอบโชคให้กับชาวราชบุรีนะครับไปชมกันครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดี